ทำไมปี 2025 ถึงเป็นปีที่เป็นอวสานของรถบิ๊กไบค์แบบ racing โดยอย่างแรกนะครับจะเห็นได้เลยนะครับดูจากกราฟเนี่ยรถที่มียอดขายสูงสุดนะครับในบรรดา 500 cc ถึง 650 cc เนี่ยก็คือ NX 500 นะครับเป็นแนว touring นั่นเอง จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวที่เป็นตัว sport racing เนี่ยได้รับความนิยมแบบน้อยลงมามากๆ อย่างแรกเลยครับ NX 500 เป็นรถ touring นั่งหลังตรง รองรับการเดินทางแบบสบายๆได้นั่นเอง มีชิวหน้าตัดลมให้และเป็นแบบ handlebar รวมไปถึงยังมีเบาะนะครับที่เป็นเบาะเนื้อเดียวกันทำให้ง่ายต่อคนซ้อนนะครับและคนขับนั่นเอง และจริงอยู่สำหรับ CBR 650R นะครับมีเบาะแบบตอนเดียวเหมือนกัน แต่ข้อเสียก็คือน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับถ้านั่งที่ก้มรวมไปถึงน้ำหนักตัวที่เยอะครับเรียกว่าทำเป็นข้อเสียที่ทำให้ NX 500X มียอดจองที่มากกว่า รวมไปถึง 650cc เนี่ยนะครับยังมาพร้อมกับ 4 สูบและอัตราการกินน้ำมันที่มากกว่าตัว 500cc ในส่วนของ CBR 500R แบบเวอร์ชันใหม่จะเห็นได้เลยว่าตรงเบาะเนี่ยนะครับเป็นเบาะแบบแยกตอนกันทำให้คนซ้อนเนี่ยเมื่อยนะครับแต่คนขับเนี่ยสนุกคนเดียว ต้องบอกว่ารถแบบนี้เนี่ยนะครับถ้านั่งก้มแบบนี้เนี่ยขับนานๆเนี่ยมีเมื่อยนะครับและก็จะปวดแขนอีกด้วย และต้องบอกว่านี่เป็นสาเหตุว่าทำไมรถตระกูล racing เนี่ยจะเริ่มอวสาน เพราะยอดจองของรถ touring นั้นแซงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง